วันนี้ 4 จังหวัดที่หมอกรอยู่ห่างจากครอบครัว 3 ตำบลที่ป้านิดอยู่ห่างจากลูก 2 เมตร ที่พลอยอยู่ห่างกับแม่ เพราะวันนี้ยิ่งห่วงยิ่งต้องห่าง ขอบคุณทุกระยะห่างที่ร่วมกันเสียสละ เพื่อผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ปตท.สานพลังใจ We fight together.
ลื่นไม่มีสะดุด ทำความสะอาดทุกคราบสนิม ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนที่ฝืด เช่นกลอน บานพับประตู ไล่ความชื้นที่เกิดจากน้ำ ช่วยป้องกันการเกิดสนิม สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One กระป๋องสีเหลือง ตัวช่วยในการดูแลอุปกรณ์ของคุณ ด้วยคุณสมบัติการแทรกซึมที่ดี จึงใช้ในงานหล่อลื่นภายนอกได้ทุกประเภท ทั้งอุปกรณ์ในบ้าน อุปกรณ์ในโรงงาน และเครื่องจักรทั่วไป ไม่ว่าจะอีกกี่ปัญหาของการหล่อลื่น สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One ก็เอาอยู่ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One มีจำหน่ายแล้วที่เดอะมอลล์ทุกสาขา และศูนย์บริการเวนลอยทั่วประเทศ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One จากเวนลอย เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย จับทุกประเด็นร้อน จับทุกข่าวดัง จับมาเล่า จับมาคุย ในรายการ จับข่าวมาคุย กับสองผู้ดำเนินรายการ อิทธิพันธ์บัวทอง และสิรินรัตน์จันทมาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ฟังสดๆทาง FM 90.5 ออนไลน์ www.smartbomb.co.th และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนง ขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ 19 พฤษภาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ฟังครับรายการของเราวันนี้จะพามาติดตามอีเวนต์ใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับนั่นก็คือการประชุมสมัชชาอนามัยโลกหรือพูดอีกอย่างก็คือการประชุมใหญ่ของสมาชิกองค์การอนามัยโลกทั้ง 194 ประเทศนั่นเองนะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะมาพบกันครั้งหนึ่งแน่นอนครับการประชุมปีนี้เรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือเรื่องของโรคโควิด -19 เรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แต่ในขณะเดียวกันในที่ประชุมก็มีประเด็นร้อนอื่นๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สหรัฐแล้วก็อีกหลายประเทศพยายามผลักดันให้เปิดการสอบสวนการรับมือโรคโควิด -19 ขององค์การอนามัยโลกเองว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือไม่ซึ่งก็หนีไม่พ้นครับถูกมองว่าเป็นการ เล่นงานไปยังประเทศจีนอีกทีหนึ่งคือสหรัฐเนี่ยต้องการเล่นงานจีนในเวทีองค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ร้อนไม่แพ้กันก็คือเรื่องไต้หวันครับที่ก่อนหน้านี้พยายามจะขอเข้ามาร่วมการประชุมปีนี้ด้วยในฐานะผู้สังเกตการไม่ได้เป็นสมาชิกซึ่งสหรัฐเองสนับสนุนเต็มที่แต่ว่าประเทศจีนก็คัดค้านหัวชนฝานะครับเอาละครับมาดูความเคลื่อนไหวนะที่เกิดขึ้นในการประชุมใหญ่องค์การอนามัยโลกเมื่อวานนี้นะครับปกติแล้วการประชุมใหญ่แบบนี้นะฮะของ WHO ก็จะต้องถูกจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่นะฮะในนครเจนีวาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าเมื่อวานนี้ฮะก็สืบเนื่องจากวิกฤตโควิด -19 กลายเป็นว่าการประชุมปีนี้ก็เลยต้องจัดแบบเสมือนจริงจัดแบบออนไลน์แทนนะครับแล้วก็การประชุมเกิดขึ้น2วันฮะเมื่อวานนี้วันแรกแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่2รวมเป็น2วันเต็มๆที่น่าสนใจที่สุดครับในการประชุมวันแรกเมื่อวานนี้ก็คือการปรากฏตัวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนครับปกติเนี่ยสีจิ้นผิงจะไม่ออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าออกมาพูดด้วยตัวเองเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถ้าไม่ใช่โอกาสหรือว่าวาระที่สำคัญจริงๆแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับในการประชุมใหญ่ขององค์การอนามัยโลก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกโรงด้วยตัวเองแล้วนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกด้วยนะฮะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เริ่มต้นการระบาดของโรคโควิด -19 ตั้งแต่นู่นเลยเดือนธันวาคมปีที่แล้วที่ประธานาธิบดีจีนเนี่ยออกมาปรากฏตัวแล้วก็พูดในเวทีโลกนะฮะไม่ใช่แค่พูดในประเทศเท่านั้นแต่นี่คือครั้งแรกที่สีจิ้นผิงเนี่ยใช้เวทีโลกก็คือเวทีของ WHO ในการสื่อสารเรื่องของโควิด -19 ซึ่งแน่นอนครับว่าผู้นำจีนก็ต้องออกมาปกป้องการรับมือของประเทศตัวเองที่กำลังโดนสหรัฐโดนทรัมป์เนี่ยวิจารณ์ไม่เว้นแต่ละวันนะฮะทีนี้สีจิ้นผิงพูดว่ายังไงบ้างนะฮะสีจิ้นผิงบอกว่ายืนยันครับว่าจีนนั้นนะฮะได้เรียกว่ารับมือกับโรคโควิด -19 เนี่ยด้วยความเปิดกว้างโปร่งใสแล้วก็มีความรับผิดชอบนอกจากนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่าได้ให้ข้อมูลกับองค์การอนามัยโลกแล้วก็ให้ข้อมูลกับประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยเร็วที่สุดนับตั้งแต่ที่เกิดการระบาดในวงกว้างแล้วก็มีความเสี่ยงที่เชื้อไวรัสเนี่ยจะแพร่ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับทางสีจิ้นผิงครับก็ได้เรียกร้องนะฮะให้ทั่วโลกร่วมกันสนับสนุน WHO ครับในขณะที่แน่นอนก็อย่างที่เราเห็นกันว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ WHO ถูกสหรัฐถูกทรัมป์โจมตีรวมไปถึงการที่ ทรัมป์นะฮะประกาศระงับเงินทุนสนับสนุนให้กับ WHO จนกว่าจะมีการสอบสวนว่าWHO เองเนี่ยมีความเป็นกลางขนาดไหนเข้าข้างจีนหรือไม่ซึ่งสหรัฐก็เป็นประเทศที่ปกติแล้วแต่ละปีให้เงินสนับสนุนกับ WHO มากที่สุดอย่างปีที่แล้วก็กว่า400ล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับปรากฏว่าในการปรากฏตัวครั้งนี้ครับของสีจิ้นผิงเนี่ยเขาไม่ได้มาตัวเปล่านะฮะแต่ว่ามาพร้อมกับคำมั่นสัญญาด้วยครับว่าประเทศจีนเนี่ยจะให้งบประมาณอุดหนุนองค์การอนามัยโลกเพิ่มเติมอีก 2,000 ล้านดอลลาร์ครับ 2,000 ล้านดอลลาร์ในเวลา 2 ปีเพื่อช่วยเหลือประเทศต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาประเทศที่มีฐานะยากจนในการตอบโต้แล้วก็ฟื้นฟูบ้านเมืองนะฮะหลังจากโรคระบาดเนี่ยได้ผ่านพ้นไปซึ่งแน่นอนครับการที่ผู้นำจีนใช้เวทีของ WHO ออกมาประกาศทุ่มเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์แบบนี้ ก็เป็นการเรียกว่าตบหน้าทรัมป์นั่นเองนะฮะตบหน้าสหรัฐที่ ในขณะที่สหรัฐเนี่ยประกาศตัดงบนะครับในช่วงที่โลกกำลังต้องการ WHO กำลังต้องการความร่วมมือเพื่อควบคุมโรคโควิด -19 มากที่สุดจีนเองออกมาประกาศทุ่มงบเพิ่มให้ก็เป็นการแก้ข้อครหาของสหรัฐด้วยนะฮะที่บอกว่าเอ๊ะทำไมจีนเนี่ยนะฮะเงินที่อุดหนุนให้กับองค์การอนามัยโลกให้กับองค์การสหประชาชาติเนี่ยถึงมีสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับสหรัฐสีจิ้นผิงก็เลยโผล่มาเมื่อวานนี้นะฮะมาปรากฏตัวมากล่าวสุนทรพจน์เนี่ยก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวจีนให้เงินองค์การอนามัยโลกไปเลยนะครับ 2,000 ล้านดอลลาร์ให้รับมือนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือประเทศต่างๆในเรื่องของโควิด -19 โดยเฉพาะนี่ครับก็เป็นการเรียกว่าแสดงท่าทีนะฮะชัดเจนแล้วก็สวนทางกับสหรัฐแบบตรงกันข้ามเลยเนี่ยนะครับทีนี้ถ้ามาดูตัวเลขครับที่ผู้นำจีนเนี่ยประกาศจะให้ WHO ทำไมต้องเป็นเลข 2,000 ล้านปรากฏว่าเลข 2,000 ล้านนี้มีความหมายนะฮะคือเป็นจำนวนของ งบประมาณครับที่ WHO ใช้ตลอดทั้งปีที่แล้วนะฮะคือประมาณนี้พอดีประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็มากกว่าที่สหรัฐนะครับประกาศระงับไปก็คืออย่างมากที่สุดเนี่ยก็ราวๆ400 ล้านดอลลาร์อันนี้เจอ 2,000 ล้านของจีนไปนี่คือตัวเลขสหรัฐดูน้อยไปเลยนะครับนอกจากนี้ครับในการกล่าวสุนทรพจน์สีจิ้นผิงก็เน้นย้ำการสนับสนุนของจีนนะฮะต่อตัวของผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกด้วยก็คือดร.เทโดรส แอดฮานอม เกเบรเยซุสนะครับที่ถูกสหรัฐนะครับวิพากษ์วิจารณ์หนักหนาสาหัสไม่แพ้กรณีของประเทศจีนเลยเนี่ยนะครับโดยสีจิ้นผิงบอกครับว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากๆแบบนี้การสนับสนุน WHO ก็คือการสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประเทศในการต่อสู้เพื่อช่วยชีวิตคนทั้งโลกนั่นเองนะครับนอกจากนี้ผู้นำจีนก็เตรียมที่จะ เรียกว่าสร้างเป็นศูนย์นะฮะในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมขึ้นในประเทศจีนด้วยนะครับโดยจะร่วมมือกับทางองค์การสหประชาชาติอันนี้เป็นศูนย์ระดับโลกส่วนในเรื่องของวัคซีนนั้นทางสีจิ้นผิงก็เน้นย้ำเหมือนกันนะครับบอกว่าวัคซีนเองตอนนี้หลายประเทศมีการพัฒนามีการทดสอบกันอยู่ก็จริงแต่วัคซีนของประเทศจีนที่พัฒนาขึ้นถ้าเกิดพัฒนาสำเร็จเมื่อไหร่จีนเนี่ยจะทำให้มั่นใจเลยครับว่าวัคซีนที่จีนพัฒนาขึ้นในการป้องกันโควิด -19 จะเป็นทรัพย์สินสาธารณะของโลกคือจะต้องให้วัคซีนนี้ครับมีราคาที่ถูกพอนะครับเพื่อให้ประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเข้าถึงได้แล้วก็มีพร้อมๆกันกระจายกันไปอย่างทุกที่ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ที่ใดที่หนึ่งซึ่งการพูดแบบนี้นะครับก็เหมือนกับอาจจะถูกตั้งข้อสังเกตได้ว่าเอ๊ะเหมือนกับกรณีก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่บริษัทยาในฝรั่งเศสเนี่ยที่เขากำลังพัฒนาวัคซีนอยู่เหมือนกัน ผู้บริหารบอกว่าถ้าเกิดพัฒนาวัคซีนได้เมื่อไหร่จะให้สิทธิ์กับสหรัฐอเมริกาในการเข้าถึงวัคซีนก่อนเพราะว่าทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีก็เลยทำให้ทางผู้บริหารของบริษัทนี้ตอนหลังก็ต้องออกมากลับคำนะออกมากลืนน้ำลายตัวเองบอกว่าวัคซีนเนี่ยต้องให้ทั้งโลกเข้าถึงได้แบบเสมอภาคเท่าเทียมกันพอมา พูดในครั้งนี้นะฮะทางผู้นำจีนทางสีจิ้นผิงก็เลยบอกเลยว่าถ้าจีนพัฒนาวัคซีนได้เมื่อไหร่ไม่ต้องกลัวจะกระจายให้ทั้งโลกได้ใช้อย่างทั่วกันแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งสำคัญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะทีนี้ในเวที ขององค์การอนามัยโลกเนี่ยในการประชุมใหญ่พอมีจีนแล้วก็แน่นอนครับต้องมีสหรัฐของสหรัฐเองตัวแทนที่มาพูดในเวทีใหญ่นี้นะครับก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุขครับนายอเล็กซ์อาซาที่แน่นอนใช้เวทีนี้ในการโจมตีทั้งประเทศจีนแล้วก็โจมตีองค์การอนามัยโลกเองด้วยนะครับโดยรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐเนี่ยบอกเลยว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของโควิด -19 มี ประเทศหนึ่งนะฮะที่เป็นสมาชิก WHO เนี่ยจงใจในการที่จะปกปิดข้อมูลการระบาดพูดแบบนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศจีนโดยตรงแต่ไม่ว่าใครก็ตามฟังแค่นี้ก็รู้แล้วฮะว่ารัฐมนตรีของสหรัฐเนี่ยพูดจาโจมตีจีนแล้วก็โจมตี WHO ฮะบอกว่าจะต้องร่วมรับผิดชอบกับประเทศจีนด้วยเพราะบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าการที่ โรคระบาดโรคโควิด -19 เนี่ยได้กระจายไปทั้งโลกและก็สถานการณ์น่าเป็นห่วงขนาดนี้หนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือว่าองค์การอนามัยโลกเองล้มเหลวฮะล้มเหลวในการที่จะไปได้มาซึ่งข้อมูลที่โลกต้องการแล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสียการเสียชีวิตไปมากมายอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี่นะฮะพูดถึงขั้นนี้เลยในขณะที่ทางโฆษกครับของสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะฮะก็ได้ออกแถลงการณ์ครับวิพากษ์วิจารณ์เงินของจีนที่สี จิ้นผิงเนี่ยประกาศว่าจะให้ WHO นะครับ 2,000 ล้านดอลลาร์บอกว่าเงินแค่ 2,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยมันไม่พอหรอกนะฮะแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับการเป็นแค่การเบี่ยงประเด็นฮะเบี่ยงประเด็นเพื่อลดแรงกดดันที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่สหรัฐแต่มีอีกหลายประเทศทั่วโลกกำลังต้องการการแสดงความรับผิดชอบของจีนนะฮะที่ล้มเหลวในการทำหน้าที่ของตัวเองในการพูดความจริงแล้วก็เตือนโลกสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็หมายถึงการที่สหรัฐเองนะฮะแล้วก็หลายประเทศเนี่ยตอนนี้กำลังร่วมมือกันนะฮะในการกดดัน WHO ในการเปิดการสอบสวนนะครับถึงที่มาที่ไปของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่แท้จริงของการระบาดนะฮะแล้วก็รวมไปถึงการสอบสวนการทำหน้าที่ของทั้งจีนแล้วก็องค์การอนามัยโลกเองว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนหรือไม่นะครับ พูดถึงการสอบสวนนี้แล้วนะครับทางรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหรัฐครับก็พูดในที่ประชุมยืนยันชัดเจนนะครับว่าสหรัฐเนี่ยสนับสนุนครับการตรวจสอบการสอบสวนอย่างมีอิสระครับต่อการตอบสนองขององค์การอนามัยโลกในการรับมือกับโรคโควิด -19 แบบทุกแง่ทุกมุมนะครับแล้วก็บอกชัดเจนด้วยครับว่าเรื่องการรับมือของประเทศจีนก็ต้องมาถูกรวมอยู่ในการสอบสวนชิ้นนี้ชิ้นเดียวกันนี้เช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ามีการสอบสวนเกิดขึ้นจริงๆก็จะถือว่าเข้าทางทรัมป์ฮะในการที่กล่าวโทษประเทศจีนแล้วก็กล่าวโทษองค์การอนามัยโลกมาตลอดเวลาอยู่แล้วว่าเป็นต้นต่อที่ทำให้การระบาดเนี่ยย่ำแย่ ในสหรัฐได้ขนาดนี้ซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้มาจากจีนหรือว่ามาจากองค์การอนามัยโลกโดยตรงนะฮะเพราะว่าการรับมือของรัฐบาลสหรัฐของทรัมป์เองเนี่ยก็มีข้อบกพร่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่แพ้กันแต่ว่าเป็นการเข้าทางที่ทรัมป์เนี่ยจะไปโบ้ยความผิดให้กับจีนแล้วก็องค์การอนามัยโลกมากกว่านะครับทีนี้การสอบสวนถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะออกมา ในรูปแบบไหนได้บ้างเนี่ยนะครับตอนนี้ที่เป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นข้อเสนอที่ร่วมโดย ทางสหภาพยุโรปนะครับแล้วก็ประเทศอีก 3-4 ประเทศหนึ่งในนั้นก็คือออสเตรเลียซึ่งเรียกร้องให้ตรวจสอบนะครับตั้งแต่เรื่องของต้นตอการระบาดนะครับการระบาดในลักษณะที่ว่าจากจีนแล้วไปไหนต่อยังไงรวมไปถึงการทำงานขององค์การ อนามัยโลกด้วยนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ข้อเสนอของสหภาพยุโรปเนี่ยน่าจะได้เสียงสนับสนุน มากเพียงพอครับในการที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาอภิปรายในที่ประชุมวันนี้แล้วก็จะมีการลงมติกันจากสมาชิกนะครับ194 ประเทศการที่มติ จะผ่านไปได้เนี่ยต้องมีเสียงสนับสนุนจากสมาชิกอย่างน้อย2ใน3นะครับ จนถึงตอนนี้นะครับแหล่งข่าวรายงานข่าววงในเนี่ยบอกว่าเสียงสนับสนุนข้อเสนอของ EU นี้นะครับ ก็ยังไม่ถึง2ใน3ดีแต่ก็ใกล้แล้วครับอย่างน้อย116ประเทศด้วยกันที่สนับสนุนข้อเสนอนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น สหภาพยุโรปเองก็หลายประเทศแล้วสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ประเทศกลุ่มทวีปแอฟริกา47ประเทศรัสเซียเองก็หนุนนะฮะมีประเทศในอาเซียนอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียซาอุดีอาระเบียอังกฤษแคนาดาเม็กซิโกด้วยอันนี้แค่ตัวอย่างแค่น้ำจิ้มนะฮะก็คือสนับสนุนครับให้มีการเปิดการสอบสวน ทีนี้ครับมาดูนายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลครับของเยอรมนีที่ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่สนับสนุนการสอบสวนนี้เช่นกันแมร์เคิลครับออกมากล่าวในที่ประชุมใหญ่ของ WHO เมื่อวานนี้บอกว่าโลกเนี่ยจะเอาชนะโรคโควิด -19 ได้เร็วกว่านี้ถ้าเกิดทั่วโลกประเทศต่างๆจับมือกันร่วมมือกันนะครับแล้วก็กล่าวเสริมด้วยว่ามีความจำเป็นครับที่จะต้องไปตรวจสอบไปดูนะฮะว่ากระบวนการของ การรับมือของ WHO เนี่ยจะสามารถปรับปรุงยังไงได้บ้างนะฮะก็น่าจะผ่านการสอบสวนที่ว่านี้นั่นเองนะครับขณะที่ผู้นำอีกคนหนึ่งครับก็คือประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ก็กล่าวในเวทีเดียวกันนะครับมุนแจอินนี้ก็ได้รับเสียงชื่นชมนะฮะจากทั่วโลกจากคนในประเทศเองว่าสามารถรับมือกับโรคโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทางมุนแจอินเขาก็บอกครับว่าอยากให้ WHO เนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายมากกว่านี้ครับในการที่จะไปเรียกว่าบังคับให้ประเทศสมาชิกต่างๆรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการระบาดแบบเที่ยงตรงไม่มีการปกปิดแล้วก็แบ่งปันให้ทั่วโลกเนี่ยได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับคืออยากให้มีอำนาจมากกว่านี้ไม่งั้นก็เป็นเหมือนกับเสือกระดาษต่อไปในขณะที่ออสเตรเลียครับอันนี้ออสเตรเลียเนี่ยบอกละเอียดกว่านั้นนะฮะบอกละเอียดกว่าผู้นำเกาหลีใต้บอกว่าอำนาจหน้าที่ที่ว่าเนี่ยคืออยากจะให้ WHO มีอำนาจครับในการที่จะไปตรวจสอบในการที่จะไปสอบสวนเคสการระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศใดก็ตามตั้งแต่เนิ่นๆคือพอมีการระบาดของโรคอะไรก็ตามเกิดขึ้นไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม WHO เนี่ยควรจะมีอำนาจครับในการที่จะส่งทีมตรวจสอบซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกลงไปพื้นที่เลยตั้งแต่แรกตั้งแต่การระบาดเกิดขึ้นไม่นานจะได้ไปเช็คเลยว่าจริงๆเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าการฟังข้อมูลที่ประเทศต้นทางรายงานมาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่โปร่งใสอาจจะเชื่อถือไม่ได้หรืออาจจะไม่รอบด้านก็เป็นได้เพราะฉะนั้นพอ มีการระบาดเกิดขึ้นนะครับก็เลยอยากที่จะให้นี่แหละฮะทาง WHO เนี่ยมีอำนาจครับไม่ต้องขออนุญาตนะฮะไม่ต้อง ไปถามประเทศต้นทางก่อนว่าจะโอเคไหมจะอนุญาตไหมให้ทีมของ WHO เข้าไป WHO ควรจะมีอำนาจเลยในการที่จะรีบไปเลยนะฮะบุกเข้าไปเลยไปตรวจสอบถึงต้นตอของการระบาดนะครับอันนี้คือข้อเสนอของออสเตรเลียแต่กลายเป็นว่าถึงแม้ออสเตรเลียครับจะย้ำนักย้ำหนาว่าข้อเรียกร้องตรงนี้เป็นแค่การเสนอเพื่อให้มีการป้องกันไม่ให้มีการระบาดซ้ำรอยอย่างที่เกิดขึ้นกับโควิด -19 ไม่ได้ต้องการที่จะไป เรียกว่าไปหาเรื่องนะฮะหรือว่าไปกล่าวโทษคนใดคนหนึ่งหรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นพิเศษแต่กลายเป็นว่าจีนเองรู้สึกว่าออสเตรเลียเนี่ยเพ่งเล็งมาที่จีนเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยนะฮะที่ไปหนุนให้ WHO เนี่ย สามารถสอบสวนอย่างมีอิสระได้คือเหมือนกับเป็นการกล่าวหาจีนหรือเปล่านะฮะว่าข้อมูลที่จีนเปิดเผยมาตอนแรกเนี่ยมันไม่โปร่งใสกลายเป็นว่าทางเอกอัครราชทูตจีนประจำออสเตรเลียเนี่ยก็เลยออกมาเตือนเลยนะฮะเตือนออสเตรเลียว่าดีไม่ดีเนี่ยมาพูดแบบนี้เดี๋ยวอาจจะถูกประชาชนชาวจีนที่เป็นผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะ บอยคอตสินค้าแล้วก็บริการจากออสเตรเลียก็เป็นไปได้ถ้าเกิดออสเตรเลียยังคงผลักดันให้มีการเปิดการสอบสวนแบบนี้ต่อไปนะครับในขณะที่รัฐมนตรีของทางออสเตรเลียก็กล่าวหาจีนกลับนะฮะบอกว่าพูดแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการข่มขู่กันทางเศรษฐกิจนี่นานะครับก็เรียกว่านอกจากสหรัฐกับจีนแล้วอีกคู่หนึ่งที่เรียกว่าตึงเครียดไม่แพ้กันก็คือออสเตรเลียกับประเทศจีนนี่แหละนะฮะอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางจีนเองรุกแล้วนะฮะเดินหน้าเลยนะฮะกดดันออสเตรเลียเรื่องนี้ด้วยการที่ระงับการนำเข้าเนื้อครับเนื้อวัวจากออสเตรเลียของ4บริษัทด้วยกันแล้วก็ยังตั้งกำแพงภาษีครับ กำแพงภาษีนำเข้าข้าวบาเล่จากออสเตรเลียถึง 80% โอ้โหเรียกว่าจีนเดินเกมทันทีนะฮะกดดันออสเตรเลีย แล้วตกลงเนี่ยในที่ประชุมองค์การอนามัยโลกว่ายังไงสรุปแล้วควรจะให้มีการสอบสวนเกิดขึ้นไหมนะฮะ วันนี้เองเดี๋ยวก็ต้องรอดูมติครับว่าจะถึง2ใน3หรือเปล่าจากประเทศสมาชิกทั้ง194ประเทศอย่างที่บอกไปแต่ก่อนอื่น ในที่ประชุมเมื่อวานนี้ทางดร.เกเบรเยซุสนะครับผู้อำนวยการ WHO เนี่ยก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วนะครับว่าทาง WHO ครับเตรียมแล้วฮะเตรียมที่จะเปิดให้มีคณะกรรมการอิสระครับมาตรวจสอบซะหน่อยว่าการรับมือกับการระบาดของโควิด -19 ของ WHO เนี่ยนะฮะควรที่จะมีอะไรที่สามารถปรับปรุงได้หรือไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอหรือยังนะครับโดยอาจจะยังไม่มีการตรวจสอบหรือว่าสอบสวนในทันทีในตอนนี้นะเพราะว่าอาจจะยังไม่เหมาะสมควรจะทุ่ม ทรัพยากรสรรพกำลังต่างๆไปคุมเรื่องการระบาดให้อยู่ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวการระบาดพอผ่านพ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวทางอนามัยโลกครับจะรีบเปิดการสอบสวนอิสระที่ว่านี้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยผอ.ของ WHO ก็บอกนะฮะว่าในทุกการระบาดที่เกิดขึ้นนะครับประเทศต่างๆองค์กรต่างๆล้วนมีบทเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเป็นองค์กรไหนก็ตามควรที่จะตรวจสอบการทำงานของตัวเองนะครับ WHO ก็เช่นกันครับ WHO เองยืนยันในความโปร่งใสในความรับผิดชอบแล้วก็การปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องนี่ฮะก็ให้คำมั่นแล้วนะฮะว่าพร้อมฮะถ้าเกิดจะมีการสอบสวนการทำงานของอนามัยโลกในขณะที่ประเทศจีนครับก่อนหน้านี้จีนเองมีจุดยืนค่อนไปในทางคัดค้านการสอบสวนเหล่านี้นะครับโดยโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีนเนี่ยเมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวก็บอกว่าจีนที่คัดค้านเนี่ยเพราะว่ามองว่าการ เรียกว่าเสนอให้มีการสอบสวนตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นการสนับสนุนโดยกลุ่มประเทศตะวันตกแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นแล้วก็มีนัยยะทางการเมืองที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นจีนเองมองว่าการสอบสวนนี้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะไม่เป็นกลางกับจีนนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็บอกได้ว่าจริงๆแล้วจีนสนับสนุนนะครับให้มีการตรวจสอบการรับมือโรคโควิด -19 แต่ขอให้การระบาดเนี่ยทั่วโลกเนี่ยผ่านพ้นไปก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดการสอบสวนนะครับ สีจิ้นผิงบอกนะครับว่าการสอบสวนที่ว่านี้ครับต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มีผู้เชี่ยวชาญมาเกี่ยวข้องอย่างแท้จริงและผู้ที่นำทีมการตรวจสอบนี้ก็คือองค์การอนามัยโลกเท่านั้นนะครับซึ่งก็ไม่ได้พูดชัดเจนนะฮะสำหรับผู้นำจีนว่าการสนับสนุนการตรวจสอบที่ว่านี้เนี่ยหมายถึงที่สหภาพยุโรปกำลังเสนออยู่แล้วเตรียมที่จะเข้าที่ประชุมใหญ่ขององค์การอนามัยโลกในวันนี้หรือไม่เนี่ยนะครับเอาละครับมาดูอีกประเด็นหนึ่งที่เรียกว่าร้อนแรงไม่แพ้กันนะฮะก็คือประเด็นไต้หวันครับปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยในการประชุมเมื่อวานนี้ บางประเทศเตรียมที่จะเสนอนะครับให้มีการลงมติว่าจะอนุญาตให้ไต้หวันเข้ามาร่วมการประชุมใหญ่ของ WHO ในฐานะประเทศสังเกตการหรือไม่แต่กลายเป็นว่าในที่สุดครับข้อเสนอนี้ก็ถูกเลื่อนออกไปครับไม่ได้มีการพิจารณาเหมือนกับต้องการรอนะฮะให้การระบาดผ่านพ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหยิบเอาเรื่องไต้หวันมาพิจารณากันใหม่แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับทางรัฐมนตรีต่างประเทศของไต้หวันนะฮะนายโจเซฟวูก็บอกว่าไต้หวันรู้สึกเสียใจอย่างมากนะครับแล้วก็ รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งที่ไต้หวันเนี่ยถูกกีดกันจากองค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็กล่าวหา WHO เลยนะครับว่ายอมก้มหัวให้กับแรงกดดันจากรัฐบาลจีนนะครับแล้วก็เท่ากับเป็นการปฏิเสธสิทธินะฮะในการเข้าถึงทางด้านสาธารณสุขของประชาชนไต้หวันทั้ง 23 ล้านคนจริงๆแล้วท่านผู้ฟังครับไต้หวันเนี่ยเคยร่วมการประชุมใหญ่ของ WHO มาก่อนนะครับในฐานะผู้สังเกตการณ์นี่แหละชื่อว่า Chinese Taipei นะฮะไม่ได้ชื่อว่าไต้หวันเข้ามาร่วมการประชุมเนี่ยตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2016 ซึ่งช่วงนั้นรัฐบาลไต้หวันนำโดยพรรคก๊กมินตั๋งความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับจีนความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบยังคงดีอยู่แต่นับตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาครับที่ ไช่อิงเหวินนะฮะได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วจุดยืนของเธอเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าต่อต้านจีนแผ่นดินใหญ่ชัดเจนทางรัฐบาลปักกิ่งก็เลยกีดกันเลยครับไม่ให้ไต้หวันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์การอนามัยโลกนับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยปรากฏว่าในเรื่องนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะฮะนายไมค์ปอมเปโอก็ออกแถลงการเลยครับประณามนะฮะการที่ไต้หวันเนี่ยถูก กีดกันนะฮะแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมใหญ่ของ WHO แล้วก็ วิจารณ์เลยนะฮะวิจารณ์ไปที่ ผู้อำนวยการของ WHO ก็คือดร.เกเบเยซุสเนี่ยโดยตรงเลยนะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ทุกอย่างที่จะเชิญให้ไต้หวันมาร่วมการประชุมได้แต่กลับไม่ทำเพราะแรงกดดันจากประเทศจีนแล้วก็บอกเลยนะฮะว่าการที่ผอ.ของ WHO เนี่ยขาดอิสระขาดเสรีภาพในการตัดสินใจเองแบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการปิดกั้นโอกาสนะครับในการที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ของไต้หวันที่ได้รับเสียงชื่นชมจากทั่วโลกในการควบคุมการระบาดภายในดินแดนของตัวเองเนี่ยจะได้มาแชร์องค์ความรู้ในเวทีใหญ่ของ WHO แล้วก็ยิ่งทำให้โลกเกิดคำถามนะฮะตั้งคำถามได้ว่าสรุปแล้วเนี่ย WHO มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีประสิทธิภาพมากแค่ไหนในเวลาที่โลกต้องการการทำงานขององค์กรนี้มากที่สุดนี่นะฮะก็เป็นการออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงครับของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะฮะในขณะที่ตัวของดร.เกเบเยซุสเองเนี่ยก็อ้างว่าสาเหตุที่เขาไม่ตัดสินใจในการเชิญไต้หวันมาร่วมการประชุมใหญ่นี้เนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้มีเสียงสนับสนุนที่ชัดเจนในการเชิญไต้หวันเข้ามาซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าไปสำรวจจริงๆนะฮะก็มีอยู่ประมาณ30 ประเทศเท่านั้นเองนะครับจากเกือบ200 ประเทศที่สนับสนุนไต้หวันแบบหนักแน่นนะฮะก็กลายเป็นว่าในเวทีการประชุมใหญ่ขององค์การอนามัยโลกปีนี้มีเรื่องร้อนแรงเกิดขึ้นมากมายทั้งเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
ช่วงนี้ใครๆ ก็บอกว่าหางานยาก เดินเหงื่อท่วมทั้งวัน ก็ยังไม่เจองานที่ใช่เลยจ็อบ